คลิปสุดท้ายนะคะของวันนี้กล่องที่3ก็คือเป็นไม้ของพี่ตุ๋ยรวม2ล็อตที่มุก เอฟไปนะคะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์มา1ชิ้นก็คือ อันนี้ Happy birthday to you Happy birthday to you ก็คือเมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันเกิดมุกนะคะ แล้วก็พี่ตุ๋ยส่งอันนี้มาให้เป็น Happy Birthday นะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ตุ๋ยเดี๋ยวนี้เก็บไว้แกะสุดท้ายนะคะ เอาไว้เซอร์ไพรส์สุดท้าย แล้วก็จะมีอีก 5 ต้นนะคะ แต่ว่าจะต้นแบบ กระถางค่อนข้างใหญ่นิดนึง อันนี้1นะคะ อันนี้2แล้วก็3 4 5 เดี๋ยวค่อยยกออกมาทีละต้นนะคะ เพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆ มาเริ่มกัน ทีละ ต้น โอ้ยตื่นเต้นอะมีของขวัญวันเกิดด้วย ดีใจ เอาจริงรอบนี้ก็จำไม่ได้ว่าเอฟอะไรของพี่ตุ๋ยมาบ้าง เพราะว่า หลับ เพราะเหนื่อยมาก วันที่พี่ตุ๋ยลงไม้รู้สึกจะเป็นวันที่มุกลงเวรด้วย แล้วกว่ามุกจะได้แบบมาดูไม้พี่ตุ๋ยกว่ามุกจะอาบน้ำเสร็จกว่าจะได้มาเอฟกว่าจะอะไร <laughs> หลับจ้า ช่วงนี้เหนื่อยมากจริงๆ ช่วงนี้คือแบบเสียงกลับมาสดใสได้นี่เพราะว่าเมื่อเช้าคือตื่นประมาณเกือบ 11 โมงนะคะ ตื่นมาทำงาน ตื่นมาเขียนงานตอนตี 3 เสร็จตอน 7 โมงแล้วไปนอนต่อจนเกือบ 10 11 โมง กว่าจะ ตื่นก็เลยแบบสดชื่นขึ้นมานิดหน่อย รู้สึกมีเรี่ยวแรงที่จะใช้ชีวิตต่อขึ้นมานิดนึงนะคะ จริงๆเราควรแกะในนี้นะ เพราะว่ามันจะเลอะเทอะมอมแมม ทันไหม ไม่ทันแล้วมั้ง อะไร เดี๋ยวรวบไปทิ้ง เดี๋ยวรวบให้มัน ลงมาเลอะเทอะข้างล่างนะคะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เราใช้กระดาษพี่จ๋าให้เป็นประโยชน์ กระดาษพี่จ๋าน่ารักมาก เรารู้แล้ว แสงใกล้จะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้มัน5 โมงกว่าละ 5 โมงเย็น จะ6 โมงเย็นแล้วเนี่ย เราทำดินเสร็จประมาณ ครึ่งล็อตของที่ออเดอร์มาสำหรับอาทิตย์นี้ เสร็จตอนประมาณบ่าย 2 เราก็ขึ้นไปนอน <laughs> นอนวันนี้คือวันแห่งการนอนมาก เพราะมุกเหนื่อยมาก นี่ค่ะ มีคนบอกว่า เหนื่อยกายนอนก็หายนะคะ ก็จริง เหนื่อยกายแค่นอนก็หาย แต่ความสบายใจมันอยู่ตรงนี้ มา 1 2 3 ปึ๊บ ม่วงมาก อันนี้อยากให้เห็นว่ามันม่วงมากๆนะคะ เห็นไหม เห็นไหม สวยเวอร์ สวยมากเวอร์ ตัวนี้เป็น ไลลาเหรอคะ ไลลาไหมอะ เหมือนไลลานะ แต่ฟอร์มใบมันโหดมากเลยอะ ออกไปทางคล้ายๆแบบไอ้ตัว White Lotus เอ้ย White Lily มากนะคะ ตัวนี้คล้าย White Lily แต่คิดว่าน่าจะเป็นไลลา สวยมาก อ่ะ ต่อต้นที่2 เพราะว่าแสงใกล้จะหมดแล้ว เรายังต้องเหลือ Happy Birthday to you ของเราไว้แกะเป็นกล่องสุดท้ายนะคะ ดีใจอะ น่าจะเป็นของขวัญวันเกิด ชิ้นที่2ที่เราได้ในปีนี้นะคะ ปีแรกแฟนให้มา เอ้ย ไม่ใช่ปีแรก ชิ้นแรกแฟนให้มานะคะ ชิ้นที่2มาจากพี่ตุ๋ยนะคะ ปีนี้เป็นปีที่เราไม่ได้ของขวัญอะไรเลย เพราะเราไม่ได้เจอใครเลย <laughs> ปีนี้พ่อกับแม่ก็ไม่เจอนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันพ่อกับแม่จะมาหา ไม่รู้ว่าจะมีของขวัญวันเกิดมาให้หรือเปล่านะ ก็พูดลอยๆไว้ในคลิปเผื่อแม่เปิดดู เบื่อ เอาไม่ออก พี่ตุ๋ยทรมานคนมือเจ็บอีกแล้วอะ ดีนะที่เราไม่ต้องใช้นิ้วชี้มากเท่าไหร่ ดีที่มันเป็นมือซ้ายที่โดนคูก้าเขี่ยไปนะคะ คูก้าหลับตั้งแต่เที่ยง ขึ้นไปดูนางมา หลับตั้งแต่เที่ยงจนตอนนี้คูก้ายังไม่ตื่นเลย อิจฉาแมวเนาะ มาต้นต่อไปค่ะ เป็นชื่ออะไรนะ ตัวนี้โรมันใช่ไหมคะ น่าจะเป็นโรมัน ต้นนี้สีดีมาก สีดีกว่ารอบที่แล้วที่มุกได้มาจากพี่ตุ๋ยนะคะ แต่ว่าต้นมันจะเล็กกว่าหน่อยนึง แต่สีคือสีจัดมาก สวยงาม ทุกต้นที่เราได้มาคือทุกต้นที่เราตั้งใจ และเราไม่หลับนะคะ หลับแป๊บเดียวอ่ะ ตื่นมา ไม่ทันอ่ะ มีเฮล่ากอ3ดอก ตอนเฮล่าน่ะมุกยังไม่เลิกงานเว้ย แล้วแบบ มุกหันไปเขียน OPD แค่แบบ ตัวเดียว หันกลับมาคือ อ้าว พี่ตุ๋ยลงแล้ว แล้วก็กด F เลย ไม่ทันนะคะ มีคนได้ไปก็โอเค ไม่เป็นไร เป็นการกระจายเฮล่าให้คนอื่นบ้าง เพราะว่าเราได้เฮล่าจากพี่ตุ๋ยมาเยอะมาก F จนคนเกลียด F เฮล่ายังไงให้คนเกลียด <laughs> ขอโทษ หนูชอบ ต่อไปต้นที่3นะคะ ใหญ่โตอลังการ 1,800,000 มาก พี่ตุ๋ยใช้ต้นละม้วนมาเนี่ย แซวนะคะ เรายังไม่มีวิธีแกะของพี่ตุ๋ยให้เร็วขึ้นนะคะ มีวิธีเดียวก็คือแกะไปเรื่อยๆ แกะและแกะและแกะและแกะไปเรื่อยๆค่ะ มันไม่มีวิธีไหนทำให้มันแกะออกได้เร็วขึ้นเลย ไม่เป็นไรค่ะ ฝึกความใจเย็น เอาคนใจร้อนมาฝึกความใจเย็น โอเค เหลืออีก ไม่เยอะละ กรรไกรที่เพิ่งได้มาใหม่เริ่มไม่คมอีกแล้วนะคะ เราต้องใช้กรรไกรปีละกี่อัน หรือต้องใช้กรรไกรอันใหญ่ๆแบบ กรีดกรีดอันนี้กรีด ทุกคน ทุกคนคะ เดี๋ยวแอบก่อน ซ่อนก่อน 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 เดี๋ยวมาดูด้วยกัน ให้ทายว่าเป็นอะไร มีใครทายถูกไหม ให้ทาย เสียงกรี๊ดเมื่อกี้ มันคือเสียงกรี๊ดที่มีไว้ให้ใคร <laughs> หนึ่ง สอง สาม เฮล่า สีสวยมาก มาให้ดู ดูดิ ดูสี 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 สีสวยมาก เฮล่านะคะ เสียงกรี๊ดนี้มีไว้ให้เฮล่าค่ะ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อ ไม่เหนื่อยแล้ว <laughs> ที่ทำงานมาทั้งอาทิตย์ไม่เหนื่อยแล้ว เอาไว้ข้างในก่อน ไม่มีที่วาง วันนี้ไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ลืม คนอะไรลืมกินข้าว มาต้นที่4นะคะ 4หรือ3 1 2 3 4ต้นที่4เพราะมาทั้งหมด6มีต้นแถมมา1ต้นนะคะ Happy birthday to me Happy birthday to me Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me โคตรเหงาอ่ะ เสียงความตื่นเต้นกรี๊ดกรี๊ดไปหมดแล้วเมื่อกี้ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นทุกต้นแหละเวลาแกะของพี่ตุ๋ยนะตื่นเต้นเพราะลืมว่า F อะไรมาบ้างแล้วเวลามาเจอก็จะเจอแบบไม้ฟอร์มสวยๆตลอดไงมันก็เลยแบบว่าเราไม่ได้เวอร์นะแต่เราจำไม่ได้จริงๆว่าเรา F อะไรมา เมื่อกี้นะคะคลิปมันตัดไปเพราะมือถือมันร้อนมากอยู่ข้างนอกมันแบบไม่มีแดดก็จริงแต่อากาศมันอ้าวมากแล้วมือถือมันร้อนจัด ก็เลย อดฟังเสียงเรากรี๊ดไปนะคะก็คือต้นที่แกะอยู่ก่อนที่จะตัดไป มันคือ ต้นนี้ค่ะ ดูดิ โอ้ my god โคตรสวย ไม่รู้จะใช้คำไหนมาอธิบายคือมันใหญ่มากๆจำต้นที่มุกดูดิอะ มุกไม่พูดเยอะ จำต้นของร้าน แสงอรุณได้ไหมคะที่มุก unbox ไปอะครั้งก่อนอะของแสงอรุณก็คือใหญ่นะใหญ่มากแต่พอมาเจอต้นพี่ตุ๋ยอะ พอมาเจอต้นพี่ตุ๋ยคือแบบ เขาเรียกอะไร ไซส์มันเล็กกว่ากันเลยอะคือของพี่ตุ๋ยจะประมาณ7นิ้วครึ่งของร้านแสงอรุณจะเท่าๆกับต้นที่ unbox ไปเมื่อกี้นะคะ นี่เดี๋ยวเทียบให้ดู ของพี่ตุ๋ยประมาณ7นิ้วกว่าของแสงอรุณประมาณ6นิ้ว ก็คือไซส์ประมาณนี้ของแสงอรุณอันนี้คือไซส์ของพี่ตุ๋ย แต่2ตัวนี้เป็นของพี่ตุ๋ยทั้งคู่นะมุกเทียบให้ดูไซส์เฉยๆโคตรใหญ่ใหญ่มากใหญ่อลังการใหญ่เวอร์วังเหมือนที่พี่ตุ๋ยบอกว่าต้น7นิ้วยังอยู่ที่พี่ <laughs> รอบนี้มาแล้วนะคะ โอ้เมื่อกี้กรี๊ดแรงมาก สวยมาก สวยเวอร์ ขอโทษใครก็ตามที่มุกไปปาดมานะคะมันสวยจริงๆคือมุกชอบเฮล่ามากจริงๆไม่ได้แบบตั้งใจว่าแบบเราจะเก็บไว้คนเดียวแต่คือเราก็อยากเก็บไม้ที่เราสะสมอะเอาว่าเราชอบเฮล่ามากๆคือเราก็อยากเก็บทุกต้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะเพลาๆลงแล้วเพราะชั้นมันเต็มนะคะ ก็อาจจะจบแค่ชุดนี้แล้วก็อาจจะเบรกยาวๆช่วงก่อนที่จะย้ายไปที่บ้านเพราะว่าตอนนี้ฝนมันลงทุกวันเลยแล้วไม้มุกพวกที่แบบเทรนแดดเทรนฝนมันเริ่มมีปัญหาเชื้อราแล้วเพราะว่ามันโดนฝนกันตลอดฝนแล้วแดดอ้าวฝนแล้วแดดอ้าวตลอดนะคะ มันก็เลยไม่ไหว ต่อไปนะคะต้นนี้ก็ใหญ่พอกัน ใหญ่มากเหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ จำไม่ได้จริงๆมุกจำไม่ได้เลยว่าล็อตนี้มุกได้อะไรของพี่ตุ๋ยมาบ้างเพราะว่าอย่างที่มุกบอกคือมุกหลับแล้วมุกตื่นมาเอฟแล้วมุกก็หลับ เหนื่อยมากค่ะอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นอาทิตย์ที่มุกเหนื่อยมากเพราะว่า วันสงกรานต์2วันเคสเยอะมากๆแล้วเราลงคนเดียวทั้งวัน ก็เลยกลายเป็นแบบมันโหลดงานมันโหลดแล้วก็ หมดแรงหมดพลัง แต่เราก็พยายามหาเวลามาให้ไม้ตลอดเนาะ แบบตรงไหนที่มีความสุขเราก็อยากเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นน่ะนึกออกใช่ปะ ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมดแหละมุกว่า ยุ่งแค่ไหนก็ต้องหาเวลามาดูไม้คืนนี้ขนาดแบบยุ่งมาก ไม้ก็โดนลาไปหลายต้นเหมือนกันนะคะ ไอ้พวกที่แบบเราสเปรย์กันลาแล้วหลบฝนไว้พวกนั้นนะไม่มีปัญหาแต่ว่าไอ้เด็กชุดที่แบบเราเทรนฝนแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนดินนะโอ้โหพวกนั้นลาลงกันอื้อเลยแก๊งมิสซิสริชาร์ดที่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางลาลงไป2ต้นเสียดายมากฟอร์มกำลังมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะแบบเคลียร์ดินเคลียร์ออเดอร์อะไรเสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเคลียร์ไม้กันนะคะ เคลียร์ทั้งไม้ที่ลงปลูกนี่แหละเดี๋ยวถ้าตื่นเช้ามากเดี๋ยวอาจจะมาไลฟ์ให้ดู ตอนเช้ามานั่งเล่นมานั่งคุยกันใครที่ตามไลฟ์อยู่ก็ตามในเพจนะคะมุกจะไม่ได้ไลฟ์ลงใน YouTube นะจะไลฟ์ลงในเพจ เพราะว่าไลฟ์ใน YouTube ไม่เป็น <laughs> มุกก็ F ไม่กี่อย่างหรอก เอาจริง จะมีอะไรซะอีกโซโลมอนค่ะ นี่แหละมุก F อยู่ไม่กี่อย่างหรอกไม้ที่มุกชอบจริงๆอะ เฮล่าโซโลมอนเนี่ยคือต้นที่เราชอบนะคะ เราก็จะ F วนๆไป โอ้แหลมแหลมเปียบเลยสวยสวยมากกระถางใหญ่อยู่นะน่าจะประมาณ5นิ้วนะคะต้นประมาณ5นิ้วกระถางเป็น4นิ้ว คราวนี้ต้นสุดท้ายมาดูกันว่าพี่ตุ๋ยส่งอะไรมา happy birthday เรานะคะ มาดูต้นสุดท้ายที่พี่ตุ๋ยส่งมาให้มุกกันนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you ขอบคุณพี่ตุ๋ยมากๆนะคะ พี่ตุ๋ยเป็นพี่ที่น่ารักมากอะคือ ไม่รู้สิ เรารู้สึกว่าเราซื้อไม้กับพี่ตุ๋ยแล้วเรา happy มากๆ เราบอกแล้วว่าเราเป็นคนซื้อไม้ด้วยอารมณ์ ร้านไหนที่เราซื้อแล้วเรามีความสุขเราก็จะซื้อไปเรื่อยๆ แต่ร้านไหนที่เราซื้อแล้วเราแบบรู้สึกว่าเรา fail เราผิดหวังเราก็จะเลิกซื้อไปเลย แต่ก็เป็นกันทุกคนแหละเนาะ ได้ไม้มาไม่ดีก็แบบ fail ก็ต้องเปลี่ยนร้านหาร้านอื่นไปอะไรอย่างเงี้ย ร้านไหนที่เรา F ซ้ำๆก็จะเป็นร้านที่แบบเรา happy ที่จะซื้อแล้วไม้มันมาสวย ก็อย่างที่เห็นกันนะคะ ทุกรอบที่แบบมุกแกะไม้พี่ตุ๋ย คือ สวยทุกรอบจริงๆอะ แล้วสวยทุกรอบแล้วทุกคนที่แบบ เป็นลูกเพจเราที่ตามเราไป F เพจพี่ตุ๋ยก็มี feedback มาหลังไมค์แล้วว่าไม้พี่ตุ๋ยสวยมากอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็แบบหลังไมค์มาเมาส์กันว่าแบบ เอ้ย พี่ตามไป F นะเนี่ยได้มา2ต้น3ต้นไม้พี่ตุ๋ยสวยมากแพ็คดีมากนู่นนั่นนี่เราก็รู้สึกว่าเราก็รู้สึก happy ที่คนที่แบบเขาอยู่กับเราเขาได้อะไรดีๆไปด้วยอะ <laughs> พี่ตุ๋ยรู้ว่าเราชอบไม้ม่วง <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ตุ๋ยใหญ่กว่าต้นก่อนที่แถมมาอีก โอ้ใหญ่มาก เป็นของขวัญวันเกิดที่น่ารักมากๆนะคะ บอกแล้วว่าปีนี้เป็นชิ้นที่2ด้วยความที่เราอายุเยอะแล้วเราก็แบบไม่ค่อยได้ใส่ใจในเรื่องของวันเกิดตัวเองเท่าไหร่ คือวันเกิดปีนี้ทำงานด้วยทำงานเต็มวันเลยหมดแรงเลิกงานก็คือทิ้งตัวทิ้งร่างก็จะไม่มีของขวัญอะไรเลย มีแค่แบบของขวัญจากแฟนแล้วก็ นี่แหละค่ะชิ้นที่2ของขวัญจากพี่ตุ๋ย ขอบคุณมากๆนะคะ ทาดา มาอวดกันว่าวันนี้ได้อะไรมาจากพี่ตุ๋ยบ้าง วันนี้หลับฝันดีละ เตรียมตัวอาบน้ำนอน พรุ่งนี้จะได้ตื่นเช้าๆมาไลฟ์ปลูกไม้แล้วก็เคลียร์ออเดอร์ดินกันนะคะ รอบนี้สิ่งที่มุกได้มาจากพี่ตุ๋ยก็คือ1คนนี้นะคะ ไลลาคิดว่าน่าจะเป็นไลลานะคะ อันที่2เป็นน้องโรมันนะคะ ต้นนี้ เขียนปะอันที่3เป็นไม้ Happy Birthday Happy Birthday to me ขอบคุณนะคะ ต่อไปเป็นเฮราต้นนี้นะคะ อันนี้เฮราน้อยที่มีหน่อเล็กๆมา เดี๋ยวเอาไปชุบเลี้ยงก่อน แล้วก็เฮราใหญ่ที่จะเอากระถางที่ไหนใส่น้องอะลูก สวยมาก สวยมาก สวยไม่ไหว อยากเอาขึ้นไปนอนกอด <laughs> แล้วก็สุดท้ายเป็นไอ้เต้าโซโลมอนนะคะ คิดว่าเป็นโซโลมอนนะ แต่ขอบยังไม่ออกสีเท่าไหร่ ถ้าไม่ใช่ฝากกระซิบบอกมุกด้วยนะคะ ว่ามันไม่ใช่โซโลมอน โอเค จับน้องเขามาอยู่ด้วยกัน ซึ่งมันไม่สามารถเอามาไว้ด้วยกันได้เลย เพราะทุกต้น ใหญ่ทุกต้น พยายามไหม มีความพยายามที่จะจัดทุกต้นมาอยู่ในช่องเดียวกัน ได้แค่นี้นะคะ เอาเป็นว่าลากันไปด้วยภาพนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe มุกด้วย แล้วก็ฝากร้านพี่ตุ๋ยด้วยนะคะ ยังไงก็ ถ้าเจอเฮล่าก็ปล่อยผ่านไม่ต้องเอฟก็ได้เดี๋ยวมุกตามไปเก็บทีหลังนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เลือกไม่ถูกไม่รู้จะบ๊ายบายไปกับต้นไหนดี บ๊ายบายไปกับเฮล่าต้นใหญ่ละกันนะคะ บ๊ายบาย